ในยุคที่เทคโนโลยีทางทหารก้าวไกลประเทศต่างๆ ต่างตระหนักถึงความจำเป็นในการมีศักยภาพในการป้องกันประเทศอย่างยั่งยืนสำหรับประเทศไทยหนึ่งในความฝันที่ถูกพูดถึงมาอย่างยาวนานคือการมีโครงการเครื่องบินรบต้นแบบแห่งชาติ ที่ผลิตโดยฝีมือคนไทยเพื่อเป็นก้าวแรกสู่การพึ่งพาตนเองด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และลดการพึ่งพาอาวุธจากต่างประเทศนี่ไม่ใช่เพียงแค่โครงการพัฒนาอากาศยานเท่านั้นแต่เป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพวิสัยทัศน์และความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ในระยะยาวของชาติ ที่มาและแนวคิดของโครงการ แนวคิดในการพัฒนาเครื่องบินรบต้นแบบของไทยเริ่มต้นจากความพยายามในการพัฒนาศักยภาพด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากประเทศที่สามารถสร้างเครื่องบินรบได้เอง เช่นจีนเกาหลีใต้อินเดีย และสวีเดนแนวคิดพื้นฐานคือการออกแบบเครื่องบินรบที่ตอบสนองต่อยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศในภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะในบริบทของสมรภูมิที่มีพื้นที่คับแคบ และต้องการการตอบสนองอย่างรวดเร็ว โครงการนี้ยังสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลไทยในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ให้เป็นอุตสาหกรรมหลักระดับชาติเพิ่มการจ้างงานแบ่งปันองค์ความรู้และสร้างห่วงโซ่การผลิตในประเทศทั้งยังเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่ไม่สามารถพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศได้ตลอดไป เป้าหมายและวิสัยทัศน์ เป้าหมายหลักของโครงการคือการพัฒนาเครื่องบินรบต้นแบบ Generation 5 หรือ 5 ที่สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงมีระบบเรดาร์แบบ AESA ลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ Stealth Technology รองรับการปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายทั้งการรบกลางอากาศการโจมตีภาคพื้นดินและการสกัดกั้นทางยุทธศาสตร์ นอกจากนี้โครงการยังมุ่งสร้างพื้นฐานด้านวิศวกรรมอากาศยานและระบบควบคุมการบินขั้นสูงในประเทศเพื่อให้สามารถต่อยอดไปสู่การผลิตจริงและสร้างโครงสร้างอุตสาหกรรมอากาศยานรบของไทยในอนาคตวิสัยทัศน์ระยะยาวคือการทำให้ไทยเป็นผู้ออกแบบและผลิตเครื่องบินรบในภูมิภาคได้อย่างอิสระภายใน 15-20 ปี ความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โครงการนี้ต้องอาศัยความร่วมมืออย่างเข้มแข็งระหว่างหน่วยงานด้านความมั่นคงเช่นกองทัพอากาศไทย สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ สทป และหน่วยงานวิจัยระดับชาติอย่าง สวทช รวมถึงมหาวิทยาลัยด้านวิศวกรรมต่างๆ เช่น จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ในส่วนของภาคเอกชน บริษัทในไทยที่มีศักยภาพด้านชิ้นส่วนอากาศยานเช่น AAT และบริษัทในกลุ่มอุตสาหกรรมป้องกันประเทศก็กำลังถูกเชิญเข้ามามีส่วนร่วมในห่วงโซ่อุปทานเช่นการผลิตลำตัวการพัฒนาอาวุธปล่อยนำวิถีและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ตัวอย่างจากต่างประเทศ บทเรียนที่ควรศึกษา การเริ่มต้นพัฒนาเครื่องบินรบของชาติไม่ใช่เรื่องง่ายหากเราศึกษาจากประสบการณ์ของประเทศต่างๆ เช่นเกาหลีใต้กับโครงการ KF 21 บอร์เมหรืออินเดียกับ h a l t e s จะพบว่าความสำเร็จนั้นมาพร้อมกับการลงทุนที่สูงและต้องใช้เวลาแต่ประโยชน์ที่ได้ในระยะยาวคือความสามารถในการรักษาเอกราชทางเทคโนโลยีความมั่นคงในยุทธศาสตร์ และโอกาสทางเศรษฐกิจจากการส่งออก ความท้าทายที่ต้องฝ่าฟัน แม้โครงการนี้จะมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนแต่ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายหลายประการ ทั้งในด้านงบประมาณเทคโนโลยีที่ซับซ้อนการพัฒนาองค์ความรู้ภายในประเทศและการสร้างบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญอีกทั้งยังต้องอาศัยความต่อเนื่องของนโยบายจากรัฐบาลในระยะยาวไม่เช่นนั้นอาจเสี่ยงกลายเป็นเพียงโครงการต้นแบบที่ไม่เคยพัฒนาไปสู่การใช้งานจริง นอกจากนี้การแข่งขันในตลาดเครื่องบินรบก็สูงมาก หากไทยต้องการเข้าสู่ตลาดส่งออกก็ต้องเน้นการพัฒนาจุดเด่นเฉพาะเช่นความคล่องตัวในราคาที่คุ้มค่าหรือการออกแบบที่เหมาะสมกับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บทสรุป ความหวังแห่งอนาคตการบินของไทย โครงการเครื่องบินรบต้นแบบแห่งชาติเป็นมากกว่าแค่การสร้างเครื่องบินลำหนึ่งแต่คือการปักธงแห่งศักยภาพของประเทศไทยในโลกแห่งเทคโนโลยีทางการทหารเป็นเวทีให้คนไทยได้แสดงความสามารถในการออกแบบคิดค้นและผลิตนวัตกรรมที่ซับซ้อนที่สุดอย่างหนึ่งของโลก หากโครงการนี้สำเร็จไม่เพียงแต่จะเพิ่มขีดความสามารถด้านความมั่นคงให้กับประเทศเท่านั้นแต่ยังจะกลายเป็นแหล่งสร้างรายได้การจ้างงานและเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่เดินเข้าสู่สายงานด้านวิศวกรรมป้องกันประเทศ ซึ่งจะทำให้ไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการพึ่งพาตนเองอย่างแท้จริงในศตวรรษที่ 21